สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอบล็อกตอนที่ 520 ของโตติงต๊อง Audio Event and Communication ครับสำหรับวิดีโอบล็อกในตอนนี้ครับ เกิดขึ้นด้วยความแปลกใจครับ คือตามปกติแล้วเนี่ยครับโตติงต๊องจะไม่รีวิวไมโครโฟนพูดและร้องในงานแสดงสด ที่อยู่ในช่วงราคาต่ำกว่า Shure SM58 นั่นเป็นเพราะว่าผมไม่สามารถที่จะการันตีความทนทานคุณภาพเสียงและประสิทธิภาพต่างๆ ให้กับคุณได้นั่นเองครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ ไมโครโฟนตัวนี้เนี่ยผิดคาดมาก มองตาผมสิ <laughs> ผิดคาดจริงๆครับ คือผมไปเจอไมโครโฟนตัวนี้เนี่ยในร้าน dealer แห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครครับ ใส่กล่องค่อนข้างที่จะเก่าแล้ววางเก็บอยู่บนหิ้งครับ โดยที่ไม่มีไมโครโฟนตัวอื่นอยู่บนหิ้งเลย ด้วยความที่ผมเนี่ยรู้สึกว่ามันสะดุดตาดี เราก็เลยไปเอามันลงมาดูครับ ปรากฏว่าแทนที่มันจะเป็นแค่หนึ่งตัวในร้านอย่างที่ผมคิดไว้ กลายเป็นมันคือหนึ่งในสต็อกหลายสิบตัวที่ dealer เจ้านี้สต็อกเอาไว้ขายครับ แล้วเขาก็บอกว่ามันเป็นไมโครโฟนที่ขายได้เรื่อยๆ ขายได้ชิลๆสบายๆ ไม่ต้องคิดอะไรมาก เพราะว่าราคามันถูกและประสิทธิภาพมันดี ผมจึงอดไม่ได้ครับ เอามาลองครับ พอยิ่งลองเนี่ยเราก็ยิ่งมั่นใจว่ามันมีอะไรเหนือกว่าการเป็นไมโครโฟนสำหรับพูดและร้องในงานสเกลเล็กเช่นคาราโอเกะ งานประชุมต่างๆ มันสามารถนำไปใช้บนเวทีได้เลยด้วยซ้ำครับ งานแสดงสดสเกลไหนก็สามารถใช้ได้ ถ้าเกิดว่าคุณมีงบประมาณอันจำกัด ผมอยากให้คุณพิจารณาตัวนี้ครับ Lewitt MTP 250 DM นั่นเองครับ เรามาดูเรื่องของวัสดุกันเลยดีกว่า วัสดุของไมโครโฟนตัวนี้ครับ มันก็จะมีความทนทานที่ค่อนข้างจับต้องได้ ผมรู้สึกเลยครับว่ามันจะสามารถทนการ abuse หรือการทารุณกรรมบนเวทีได้เป็นอย่างดีครับ ไซส์ของมันเนี่ยเมื่อเทียบกับ Shure SM58 ก็จะต่างกันเล็กน้อย แต่จุดที่ต่างกันเยอะครับก็คือตะแกรงของตัว MTP 250 DM ที่เป็นตะแกรงสาน 2 ชั้นครับ สาน 2 ชั้นในราคาแค่ 2,000 กว่าบาทเนี่ยครับ <laughs> เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์ผมมากเช่นเดียวกัน ผมก็เพิ่งมาเจอหลังจากที่เอามันกลับมาลองที่บ้านนั่นแหละ ไอ้ตะแกรงตรงนี้เนี่ยครับผมเชื่อว่าผู้ผลิตจงใจทำขึ้นมาให้กันลมหรือกัน plosive เสียงพรึบต่างๆ ได้ดีมากขึ้นนั่นเองครับ เมื่อเราหมุนหัวตะแกรงออกมาครับ เราก็จะเจอ voice microphone dynamic อยู่ข้างใน ไอ้ voice ตรงนี้เนี่ยครับ มันจะมีหน้าตาเหมือนกับ voice OEM จากประเทศจีน อันนี้ไม่ปฏิเสธเลยครับ ไมโครโฟนราคา 2,000 กว่าบาทเนี่ยเป็นเรื่องปกติครับที่ผู้ผลิตจะตัดสินใจ save เงินค่า R&D voice microphone ไปทำส่วนอื่นของไมโครโฟน ให้มันมีประสิทธิภาพสูงขึ้นแทนครับ เช่น เรื่องของ shock mount กัน handling noise เรื่องของตะแกรงอย่างที่เราได้คุยกันเมื่อกี้เป็นต้นครับ ส่วนอุปกรณ์เสริมที่สามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันเนี่ยครับให้มาค่อนข้างทัดเทียม ดีไม่ดีครับ ให้มาคุ้มค่ากว่าไมโครโฟนที่ราคาสูงกว่ามันอีกครับ เพราะว่ามันมีตัวไมค์มีคอจับไมค์ซึ่งเป็นตัวพลาสติก ซึ่งค่อนข้างสร้างรอยกับด้ามไมโครโฟนได้ยากมาก และที่สำคัญครับมีซองหนัง และมีฟองน้ำหุ้มหัวไมค์เพื่อกันลมและเสียงพรืบมาให้อีกอันหนึ่งด้วยครับ สุดยอดครับ อันนี้ผมยอมรับเลยครับว่าเขาให้ accessory มาค่อนข้างคุ้มค่าเลยสำหรับไมโครโฟนราคานี้ แค่ฟองน้ำเพิ่มอย่างเดียวเนี่ยก็ให้มามากกว่าไมโครโฟนที่ราคาแพงกว่าแล้วล่ะครับ เราจะมาดูสเปคของมันกันครับ โดยที่เราจะเทียบกับ Shure SM58 เช่นเคย ไมโครโฟน Lewitt MTP 250 DM ครับ มีการตอบสนองความถี่ตั้งแต่ 60 Hz ถึง 18,000 Hz ดังนั้นครับรายละเอียดเสียงเบสเนี่ยถ้าเราพิจารณาจากตัวเลข มันจะรับได้น้อยกว่าครับ Shure SM58 แต่เสียงสูงครับ มันจะรับได้เยอะกว่า มีค่า sensitivity ครับ ใกล้เคียงกันมากครับ อยู่ในระดับที่ว่าเราไม่ต้องแคร์มัน ลบ 54 dB โวลต์กับลบ 54 dB โวลต์แม่งไม่มีอะไรแตกต่างเลยครับ แค่ 0.5 เท่านั้นเองครับ เสียบเข้าไปแทบจะดังเท่ากันเลยนั่นเอง ผมเนี่ยอดคิดไม่ได้เหมือนกันนะครับ ว่ามันทำขึ้นมาเพื่อชน SM58 ด้วยหรือเปล่า ถ้าชนจริงเนี่ย น่าคิดมาก เรามาดูในส่วนของกราฟการตอบสนองความถี่กันต่อครับ ในกราฟการตอบสนองความถี่เนี่ยครับ เราจะเห็นเลยว่าตัว frequency response ของ MTP 250 DM เนี่ย มันจะค่อนข้างดูแล้วเนี่ย มัน extreme น้อยกว่า Shure SM58 ถูกไหมครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับ ถ้าเกิดเรานับที่ขีดที่แสดงอยู่บนกราฟเนี่ย เราก็จะเห็นเลยว่ามันมีอัตราการ boost ความถี่ต่างๆ ซึ่งใกล้เคียงกับ SM58 มากนั่นเองครับ ดังนั้นเนี่ยแค่จากกราฟตรงนี้เราสามารถฟันธงได้ว่าไมโครโฟนตัวนี้เนี่ยจะมีเสียงที่ค่อนข้างพุ่งครับ และสามารถตัดผ่าน stage หรือเวทีที่มีเสียงดังมากๆ หรือสถานที่ที่มีเสียงรบกวนมากๆ ได้เป็นอย่างดีนั่นเองครับ แต่เราก็จะต้องแลกด้วยความเป็นธรรมชาติของเสียงซึ่งจะน้อยลงตามไปด้วย เมื่อเรามาดูทิศทางการรับครับ เมื่อเทียบกับ SM58 เราก็จะเห็นเลยว่าแทบไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยครับ ผมมีความสงสัยเกี่ยวกับกราฟ Polar Pattern หรือทิศทางการรับของ MTP 250 DM ด้วยซ้ำ คือไมโครโฟนราคาแพงๆ ส่วนใหญ่เนี่ยยังไม่สามารถทำให้มันสม่ำเสมอ เป็นรูปลูกพีชแบบนี้ได้เลยครับ ผมจึงไม่ค่อยมั่นใจว่ามันเป็นสเปคจริงจริงหรือไม่ แต่ช่างมันเถอะครับ คุณส่งมาแบบนี้เราก็ดูและพิจารณากันไปในลักษณะนี้ครับ เราจะเข้าสู่การทดสอบไมโครโฟนกันครับ เริ่มจาก proximity effect นั่นก็คือปรากฏการณ์เสียงบวม เมื่อต้นเสียงเข้าไปอยู่ใกล้ไมโครโฟนครับ ขณะนี้ครับผมอยู่ที่ด้านหน้าของไมโครโฟนครับ 1 2 3 4 5 ผมถอยออกมาครับที่ระยะ 1 นิ้วครับ 1 2 3 4 5 และถอยออกมาอีกครับที่ระยะประมาณ 2 นิ้วครึ่งถึง 3 นิ้ว ซึ่งเป็นระยะปกติของผมครับ 1 2 3 4 5 ส่วน proximity effect ของ Shure SM58 จะเป็นอย่างไร เรามาดูกันเลยครับ ขณะนี้ครับผมอยู่ที่ด้านหน้าของไมโครโฟนครับ 1 2 3 4 5 ถอยออกมาครับที่ระยะประมาณ 1 นิ้วครับ 1 2 3 4 5 และถอยออกมาครับที่ระยะประมาณ 2 นิ้วครึ่งถึง 3 นิ้วครับ 1 2 3 4 5 ต่อไปจะเป็นการทดสอบ plosive หรือเสียงพรึบกับ MTP 250 DM จาก Lewitt ครับ พือ ทื่อ ชื่อ พือ ทื่อ ชื่อ ส่วน plosive ของ Shure SM58 จะดีกว่าหรือแย่กว่าอย่างไร มาดูกันเลยครับ พือ ทื่อ ชื่อ พือ ทื่อ ชื่อ เรามาดู off axis coloration ของไมโครโฟน MTP 250 DM กันดีกว่าครับ ขณะนี้ครับผมอยู่ที่ด้านหน้าของไมโครโฟนครับ คือตำแหน่ง0องศาพอดี 1 2 3 4 5 ผมค่อยๆขยับมาครับที่ตำแหน่งประมาณ 45 องศาครับ 1 2 3 4 5 ผมขยับไปเรื่อยๆครับที่ตำแหน่งประมาณ 90 องศาครับ 1 2 3 4 5 และขยับไปอีกครับที่ด้านหลังของไมโครโฟนครับ 1 2 3 4 5 ขยับกลับมาครับที่ตำแหน่งประมาณ 90 องศาครับ 1 2 3 4 5 ขยับกลับมาที่ตำแหน่งประมาณ 45 องศาครับ และขยับกลับมาที่ด้านหน้าของไมโครโฟนครับ Off Axis Coloration ของ Shure SM58 จะเป็นประมาณนี้ครับ ตอนนี้ครับผมอยู่ที่ด้านหน้าของไมโครโฟนครับ 1 2 3 4 5 ขยับมาครับที่ตำแหน่งประมาณ 45 องศาของไมโครโฟนครับ 1 2 3 4 5 ขยับไปเรื่อยๆครับที่ตำแหน่งประมาณ 90 องศาจากไมโครโฟนครับ 1 2 3 4 5 ขยับไปอีกครับที่ตำแหน่งด้านหลังไมโครโฟนครับ 1 2 3 4 5 ขยับกลับมาครับที่ตำแหน่ง 90 องศาของไมโครโฟนครับ 1 2 3 4 5 ขยับกลับมาครับที่ตำแหน่งประมาณ 45 องศาของไมโครโฟนครับ 1 2 3 4 5 และกลับมาที่ด้านหน้าของไมโครโฟนครับ ต่อไปเรามาดูเรื่องของ Handling Noise ของ MTP 250 DM จาก Lewitt กันครับ ต่อไปคือ Handling Noise ของ Shure SM58 ครับ ส่วน Transient Response จะเป็นอย่างไรสำหรับ MTP 250 DM G T G G T G Transient Response ของ Shure SM58 ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ G T G G T G และท้ายที่สุดครับผมจะเงียบให้คุณฟังประมาณ 8-10 วินาทีครับ และผมจะเงียบให้คุณฟังครับประมาณ 8-10 วินาทีครับ จากที่ผมได้ทดสอบไมโครโฟน Lewitt MTP 250 DM คู่กับ Shure SM58 ต้องขอบอกเลยครับว่าค่อนข้างผิดคาดและเกินคาดมากๆครับ อย่างแรกเลยครับก็คือเรื่องของ proximity effect ครับ proximity effect ของ MTP 250 DM จาก Lewitt เมื่อเทียบกับ Shure SM58 มีเยอะกว่าครับ แล้วก็สามารถลงเก็บในรายละเอียดเบสต่ำได้เยอะกว่า SM58 ด้วย ถึงแม้ข้อมูลเชิงตัวเลขครับจะระบุว่า SM58 เนี่ยสามารถตอบสนองความถี่ได้ตั้งแต่ 50 เฮิรตซ์ส่วน Lewitt ตั้งแต่ 60 เฮิรตซ์ก็ตาม อันดับที่ 2 ครับคือเรื่องของ plosive ครับ plosive ในที่นี้เนี่ยครับเนื่องจากว่า Lewitt MTP 250 DM เป็นไมโครโฟนที่เก็บรายละเอียดย่านเบสต่ำได้เยอะกว่า Shure SM58 ครับ มันก็เลยทำให้เกิด plosive ที่เยอะขึ้นตามไปด้วย ซึ่งถ้าเกิดว่าเอาไปใช้ในชีวิตจริง ก็แนะนำให้ใช้ฟองน้ำสวมซะนะครับ ไมโครโฟน Lewitt MTP 250 DM สำหรับผม มี plosive ที่สูงใกล้เคียงกับไมโครโฟนคอนเดนเซอร์สำหรับร้องและพูดบางตัวเลยละครับ เมื่อเรามาดูที่ off axis coloration ครับ ที่ตำแหน่งประมาณ 45 องศา Lewitt MTP 250 DM เนี่ยจะมี color สูงกว่า SM58 ประมาณหนึ่งครับ ถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปพิจารณา polar pattern ของตัวนี้ เราก็อาจจะเห็นแล้วรู้สึกได้ว่า อ๋อ เป็นไปได้เพราะเสียงแหลมเนี่ย มันอยู่แบบแคบมากๆครับ แคบเกิน hypercardioid เข้าไปอีกเมื่อเทียบกับ cardioid ซึ่งอยู่ในย่านอื่นนั่นเอง อันนี้ก็เป็นไปได้ครับ ดังนั้นครับไมโครโฟนตัวนี้ถ้าเกิดคุณต้องการให้ได้คุณภาพเสียงที่ดีเยี่ยม และโอเคที่สุด กรุณาอยู่หน้าไมค์ขยับได้บ้างเล็กน้อย เท่านั้นนะครับ ส่วน handling noise ครับ ไม่ต้องไปพูดถึงครับ แพ้ Shure SM58 ขาดลอย เพราะว่า Shure SM58 เนี่ยมีเทคโนโลยีและดีไซน์ของการออกแบบ shock mount กัน handling noise ที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพอยู่แล้วครับ ไมโครโฟนที่ราคาถูกกว่า SM58 ถ้าเกิดมีเจ้าไหนทำแล้วเนี่ยมันทำได้ดีกว่า SM58 ผมสู่ฮกเลยครับ มันเป็นอะไรที่ต้องคิดกันเยอะพอสมควรครับ แล้วก็เรื่องของ transient response ครับ คุณก็จะเห็นเลยว่า MTP 250 DM เนี่ย มี transient response ที่คมชัดมากกว่า Shure SM58 อย่างเห็นได้ชัด แค่คุณภาพเสียงที่คุณได้ยินผมพูดเข้าไปหาไมโครโฟนตัวนี้ คุณก็น่าจะสังเกตแล้วนั่นเองถูกไหมครับ ทีนี้ครับ เรื่องของคุณภาพเสียงตรงๆกันละ เมื่อเทียบกับ Shure SM58 เนี่ยครับ คุณจะรู้สึกทันทีเลยว่า Shure SM58 เนี่ย เสียงมันอั้น มันหนืดไปเลยใช่ไหมครับ คำตอบคือถูกต้องครับ ถึงแม้ว่ากราฟ Frequency Response ของ Lewitt MTP 250 DM จะดูแล้วมีเทรนด์ที่ใกล้เคียงกับ Shure SM58 ก็ตาม แต่ว่าคุณภาพเสียงก็ยังแตกต่างครับ Lewitt MTP 250 DM เนี่ยมีการยกย่านกลาง กลางแหลม และแหลมให้มีความกระจ่างชัดกว่า SM58 อย่างเห็นได้ชัด แต่ถ้าเราพิจารณาจากความ High Fidelity หรือว่าคุณภาพเสียงที่ใกล้เคียงกับของจริง อันนี้เนี่ยครับ มันจะเป็นอะไรที่บอกได้อย่างเต็มปากเลยว่า MTP 250 DM จาก Lewitt มันช่างห่างไกลไปมากครับ เพราะว่ามันมีการ boost ความถี่กลาง กลางแหลม แล้วก็แหลมให้มันสามารถพุ่งเอาชนะเสียงรบกวนบนเวทีและสภาพแวดล้อม ไปถึงหูของคนฟังให้มากที่สุดนั่นเองครับ มันจะแตกต่างจากไมโครโฟน high-end ต่างๆ ที่ค่อนข้างจะ smooth ตลอดย่านความถี่ เพื่อที่ว่าให้คุณสามารถปรับเอาตามความพอใจของคุณ ให้มันเหมาะสมกับงานนั่นเองครับ หรือถ้าเกิดพูดกันง่ายๆครับ คุณเอาไมโครโฟน MTP 250 DM จาก Lewitt ตัวนี้ หรือไมโครโฟนที่มีลักษณะการ boost ความถี่แบบเดียวกันเช่น SM58 ไปใช้ในสถานที่ที่ทุกคนเงียบและพร้อมฟังคุณ หรือว่าไปใช้ในสถานที่ที่มีแนวดนตรี ซึ่งไม่แย่งกันดัง อันนี้แหละครับ คุณจะเห็นเลยว่าไมโครโฟนที่มีลักษณะการ boost ความถี่กลาง กลางแหลมแล้วก็แหลมในแบบนี้ มันก็จะไม่มีคุณภาพที่เท่ากับไมโครโฟน high-end ที่มัน smooth ตลอดย่านอย่างแน่นอนครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ ผมเองเนี่ยก็สามารถที่จะเลือกใช้ไมโครโฟนตัวนี้ MTP 250 DM สำหรับงานใดก็ตามครับที่มีงบประมาณอันจำกัด ไม่ว่าจะเป็นคาราโอเกะ ห้องประชุม งานคอนเสิร์ตต่างๆ ถ้าเกิดว่าคุณมีงบประมาณอันจำกัดจริง MTP 250 DM เป็นไมโครโฟนที่คุณน่าจะเอามาลอง แล้วก็ตัดสินใจเช่นเดียวกันกับที่คุณกำลังมองหา Shure SM58 ครับ จบแล้วครับสำหรับวิดีโอบล็อกในตอนนี้ครับ ถ้าเกิดว่าคุณสนใจไมโครโฟนตัวนี้ไปค้นอากูเอาครับ ว่ามีใครขายบ้าง ราคาประมาณเท่าไหร่ ผมอาจจะมีลายแทงทิ้งเอาไว้ให้คุณในตอนท้ายครับ แต่ถ้าเกิดว่าลายแทงอันนี้หายไป ก็แปลว่าเขาขายหมดแล้วนั่นเองครับ ต้องขอขอบคุณบริษัทโน้ตซาวด์แอนด์ไลท์จำกัดผู้ซึ่งเป็น dealer และเอื้อเฟื้อไมโครโฟนตัวนี้ มาให้ผมได้ทดสอบด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณอีกครั้งและสวัสดีครับ